ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ก็มีคุณพี่ถามเข้ามาว่าชวนชมดอกไม่สมบูรณ์สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับผมอันนี้ผมมีตัวอย่างสองต้นมาให้ดูสองต้นสองดอกนะครับผมนะครับผม คุณพี่อันนี้คือไม้ที่ ดอกไม่สมบูรณ์บานแล้วก็ดอกไม่สมบูรณ์นะครับผม เห็นไหมข้างบนก็จะพับๆหักๆแบบนี้นะ ดอกไม่สมบูรณ์นะครับผมหนึ่งเกิดจากไม้ของเรานะครับผมไม่สมบูรณ์ด้วยอันนี้กิ่งก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ดอกออกมาก็จะทำให้ไม้ไม่สมบูรณ์ไปด้วย ไม้ขาดการบำรุงนะครับผมวิธีแก้ไขก็คือการเปลี่ยนดินใหม่นะครับผมเปลี่ยนดินใหม่ ก็ให้ไม้ได้ แตกกิ่งแตกใบแล้วก็จะออกช่อดอกให้เราได้ดูสมบูรณ์แล้วก็จะมีดอก ที่ที่สวยให้เราได้ชื่นชมนะครับผมคุณพี่ นี่อีกต้นหนึ่งนะอันนี้ใบร่วงหมดไม่มีใบนะ อันนี้ตอนที่ไม้มีเชื้อราลงนะผมก็พ่นยาฆ่าเชื้อราไปแล้วก็พอมีดอกออกมาด้วยดอกก็ทำให้ดอกไม่สมบูรณ์เห็นไหม เป็นไม้ที่ดอกไม่สมบูรณ์ก็ จะขาดความสวยงามไปนะครับผมขาดความสวยงามไปไม้ไม้ดอกไม่สมบูรณ์ก็ จะไม่ค่อยสวยนะเราก็เด็ดทิ้งนะต่อไปก็จะมีดอกที่สวยงาม อ๋อมีสายเข้ามาครับผมแป๊บนึงครับผม ครับผมมาต่อกันครับผมกี้ก็มีสายโทรเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สุด ที่โทรเข้ามาทักทายถามเรื่องต้นไม้นะครับผมขอบคุณมากครับผม ก็พูดถึงไหนล่ะ อันนี้คือไม้ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมดอกก็เป็นแบบนี้นะ วิธีเราแก้ไขยังไง แก้ไขยังไงเหรอ เด็ดทิ้งเลยเนาะอ่าเด็ดทิ้งแล้วก็ เด็ดทิ้งอย่างนี้แหละนะเด็ดทิ้งเอ้าร่วงไปแล้ว นะเด็ดทิ้งไปนะครับผมแล้วเราก็จะได้รอดูดอกชุดใหม่ออกมานะครับผม แล้วก็ไม้เราก็จะได้ดอกที่สมบูรณ์ออกมานะตัวนี้ก็ยังไม่เด็ดทิ้งเนาะเอาไว้ดูก่อนนะดูว่าวันข้างหน้าอีกวันนึงจะเป็นแบบไหนถ้าไม้สมบูรณ์ก็จะออกมาดอกลักษณะแบบนี้คือไม้ที่สมบูรณ์ แต่ว่าใบไม่ค่อยมีนะเพราะไม้ช่วงนี้ผลัดใบนะครับผมแต่ว่าก็ได้ดอกออกมาที่สมบูรณ์นะ ตัวนี้ผมถ่ายบ่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีไม้ออกดอกให้ถ่ายในช่วงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็นำเสนอเพราะว่า ไม้เวลาบานนะไม้ดอกชันน่ะจะบานอยู่ได้นานนะครับผม อาจารย์นะขอแซวท่านอาจารย์ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมท่านอาจารย์ ดอกบานได้นานนะครับอาจารย์ครับเห็นไหมดอกจะบานได้อยู่นานมากเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ย และนี่ก็เช่นกันบานพร้อมกันนะ อันนี้ดอกโตมากเลยเห็นไหมไม่ใช่เล็กๆเห็นไหมความสวยงามนะครับผมของกีบของเกสรแล้วก็ทุกอย่างอันนี้ไม้ที่ผมผสมขึ้นมาใหม่นะไม้ชุดนี้นะครับผม กล้องโฟกัสเมื่อกี้ก็หายโฟกัสไปแล้วเนาะ รอโฟกัสไหม โอเคโฟกัสมาแล้วนะครับผมเห็นไหมก็มีความสวยงามมีรายละเอียดเยอะแยะดอกโตมากเห็นไหมโต <laughs> ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะครับผมตัวนี้ก็เช่นกันมีความสวยงามนะครับผม ก็มีเพชรบรรณาอยู่นะเพชรบรรณาแบบนี้นะครับผมอันนี้จะพูดในราคาราคาเป็นความราคาจริงนะ อันนี้ในกระถาง กี่นิ้วสิบนิ้ว อันนี้จะเป็นต่อ เอฟ สอง นะ อันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะทำขึ้นทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นนะครับผมก็ไปประมาณครึ่งหนึ่งและครึ่งหนึ่งก็ อันนี้เป็นไม้ที่เสียบนะรอยเสียบต่อ เอฟ สอง เสียบกิ่งของกิ่งแม่ของเพชรบรรณานะครับผม ไม้แบบนี้จะค่อยนะค่อยพัฒนาแตกกิ่งแตกฟอร์มไปเรื่อยแล้ว เพิ่มความสวยงามไปในวันข้างหน้านะครับถ้าผมมาแบบนี้ มีลายคุณคุณป้าเข้ามาพอดีโอเคครับผมคุณป้า นี่เช่นกันค่อยจะแตกกิ่งแตกอะไรไปนะอันนี้ไม้แบบนี้จะทำได้ยากหน่อยเพราะอันนี้ใช้ตัว เอฟ สอง นะ ตัว เอฟ สอง เนี่ย อันนี้คือตัวเพชรบรรณาเป็น ไม้ที่เกิดจากต้นลูกนะครับผมต้นลูกเป็น เอฟ สอง ก็เลยตัดสินใจเอามาเปลี่ยนแปลงเอากิ่งแม่มาเสียบให้เลย แบบนี้ราคาถ้าราคาประกอบเป็นจริงจะราคาที่แพงด้วย ต้นหนึ่งนะครับผมตกอยู่ที่สามร้อยราคาส่ง ต้นนี้สามร้อยราคาส่งต้นนี้ก็สามร้อยราคาส่ง ก็หากท่านไหนจะลองเอาไปเลี้ยงไม้แบบนี้นะไม้อนาคตจะเป็นไม้ไม้ที่สวยงามนะคู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมรวมค่าส่งห้าร้อยบาท จะเป็นงานสไตล์งานบอนไซนะ เป็นงานสไตล์บอนไซไม้แบบนี้จะมีความสวยงามมีอ่าเสน่ห์อีกแบบหนึ่งมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็รับรองความสวยงามนะอันนี้ไม่ได้มาหลอกกันนะครับผมเพราะผมก็ ทำงานอยู่อย่างนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็มี นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่อวยพรมานะอวยพรวันเกิดมาล่วงหน้าก็ขอบคุณนะครับผมก็มีอยู่สองสามท่านผมเกิดวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่อวยพรวันเกิดล่วงหน้ามาครับผมขอบคุณมากที่สุดเลยขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ ไม่นึกว่าจะได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้นะครับผมที่ อ่าอวยพรวันเกิดมาให้นะครับผมอวยพรวันเกิดให้นะครับผมก็วันเกิดพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมผมเองก็จะใส่บาตรตอนเช้าเหมือนกับที่เคยทำทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ ตอนสายๆนะครับผมก็จะออกไปหาซื้ออะไรมาทำกับข้าว ก็มาทำให้พ่อแม่ทานสักมื้อนะครับผมตอนสายๆเพราะว่าพรุ่งนี้ผม ใช้สิทธิ์ขออนุญาตลางานนะครับขอลางานหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ไม้เนี่ยไม่ได้โดนแดด <laughs> พอดีผมไม่มีเวลายกไปไปไม้ใบเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวจะเอาไปออกแดดแล้วนะออกแดดแล้วให้ให้ไม้ได้เจริญเติบโตนะอันนี้ไหมใบเริ่มร่วงแล้วเนี่ยออกเหลืองแล้วออกเหลืองแล้วไม่ค่อยสวยแล้วจริงๆก็ไม่มีไม้ถ่ายแล้วก็เลยยกยกมาไว้ถ่ายนั่นแหละ ยกมาไว้ถ่ายให้ดูต้นนี้ก็มีส่งให้คุณป้าแล้วนะหลายท่านแล้วนะ ต้นต้นแบบนี้เนาะไอ้ตัวนี้แหละที่ทำใหม่ ก้านแดง ใบแดงจะสวยดอกจะโอเคมาก ตอนนี้เน้นผมเน้น <laughs> เน้นทำชมทำใบด้วยให้ออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะให้ใบออกมาสีเข้ม อ่าให้เป็นใบแดงนะด้านล่าง ผมก็เรียกว่าถูกหรอกผมก็รู้แต่ทำอย่างเดียวนะอันนี้ผมผสมขึ้นมาใหม่อันนี้เป็นไม้ที่ปรับปรุง ก็อันนี้เช่นกันเห็นไหม เวลามาจากนี้ขึ้นมาดอก ถ้าดอกสีจะจะได้ดอกที่โดดเด่น อันนี้ดอกไม้สมบูรณ์เองนะถ้าสมบูรณ์จะสวยมากนะครับผม ก็รอดูนะครับผมรอดูต่อไป อันนี้งานเสียบเพนซีเสียบแล้วครั้งหนึ่งอันนี้เสียบไปแล้วเสียบกิ่งนี้เดี๋ยวไม้ไม่ค่อยโอเคก็เลยกิ่งตอเดิมงอกออกมาก็เลย เอาตัวนี้มาลง ตัวนี้สงสัยใส่สีผิด <laughs> สีสีผิดไป คงจะไม่สวย ก็ไม่สวยก็เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละนะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมค่อยดูกันไม้บางต้นนะผมคงต้องขออนุญาตเก็บไว้ทำสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าผมต้องทำไม้ไป ไปในวันข้างหน้าด้วย ก็ต้องขอกราบขอโทษด้วยขอบคุณนะครับผมที่เป็น กำลังใจให้ เสอะเนาะเสอะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ที่อยู่หนองคายนะนะครับมากมากนะครับผมทักทายเข้ามาขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ อ่า คุณพ่อเนาะที่อยู่จังหวัดน่านด้วยที่อยู่จังหวัดแพร่ที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายด้วยแม่ฮ่องสอนด้วยพะเยาด้วยมีคุณป้าที่อยู่พะเยาด้วยก็ขอบคุณคุณป้าที่อยู่กาญจนบุรีด้วยขอบคุณคุณป้าที่อยู่อุบลราชธานีที่อยู่นครราชสีมาแล้วก็คุณป้าที่อยู่ฉะเชิงเทราและคุณป้าที่อยู่กรุงเทพมหานครด้วย ก็ขอบคุณแม่นะครับผมแม่อยู่ที่ภูเก็ตคุณพ่อที่อยู่ที่ภูเก็ตด้วยคุณพี่ที่อยู่ภูเก็ตด้วยแล้วก็คุณพี่อยู่ที่ปัตตานีด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับผมหากไม้นะครับผมทางโซนภาคใต้นะครับใต้ใต้เนาะลงไปทางใต้ คือ อ่าเลือกบริษัทได้นะเลือกบริษัทส่งได้โซนภาคใต้บริษัทที่ผมส่งอาจจะไปช้าหน่อยนะไม้จะขึ้นข้างบนก่อนข้างบนก็เราก็ลงแถวภาคกลางนะถ้าโซนภาคใต้ เพิ่มยี่สิบบาทเลือกบริษัทส่งได้ <laughs> เพิ่มยี่สิบบาทเพิ่มบริยี่สิบบาทเลือกบริษัทเลือกเลือกบริษัทส่งได้เลือกวันส่งได้นะครับผม ทางส่วนภาคใต้ก็ขอบคุณทุกภาคนะครับผมทุกที่ที่ให้กำลังใจผมมาก็ขอบคุณสำหรับการอวยพรวันเกิดเข้ามาด้วยล่วงหน้าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดก็จะใส่บาตรอย่างที่พูดนะตอนเช้านั่นแหละธรรมดาครับผมไม่มีอะไรมากหรอกใส่บาตรธรรมดานะครับผมก็คลิปนี้มาประมาณเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่สุดก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ